เอ็งชื่ออะไร งั้นเอ็งชื่อพนอนะ คนเขาจะได้รักใคร่พนอพนออินมันมา เออ
อีตัวซวย
ขอบคุณจ้ะ
อย่ามายุ่งกับแฟนฉัน อีกะลีต้องตบสั่งสอนสักหน่อย ถึงจะเข็ด หนูให้ค่ะ
ไม่เอาอะ แต่เก็บไปโยนทิ้งดีกว่า
มายุ่งอะไรกับแฟนฉัน สวยก็ไม่สวย ยังขี้เหร่อีก แม่ก็ไม่รัก
ไปดีกว่าจิ๊บ
ค่ะที่รัก ฉันเตือนแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปยุ่งกับคนอื่น แม่จะทำอะไรอ่ะ ก็จะขังแกไง ฉันจะขังแก ล็อกประตูดีกว่า ทำไมแสบจัง ฉันเป็นอะไรเนี่ย
โหสวยจังไม่เหมือนเมื่อวานเลย
แกคิดจะนอกใจฉันเหรอ
เปล่านะ ต่อไปนี้พวกผู้ชายทำเวรแทนพนอแล้วนะ พวกผู้ชายมาหลงพนอหมดแล้ว
ต้องช่วยเราอย่างหนึ่งได้ไหม แกคิดจะแย่งแฟนฉันเหรอพนอ ไม่มีทางหรอก ฉันวางแผนไว้หมดแล้ว
เอ็งมาทำอะไร
ฉันมาทำของใส่อีพนอ
ไหนภาพอีพโน
อาภาพเจ๊
ได้ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ฝากด้วยนะเจ๊ เหนื่อยมากเลย เหมือนมีใครอยู่ด้านหลังเลยอะ
เฮ้ยอย่าทำ มันจะได้ใช้งานอยู่
อย่ามายุ่ง
เอามีดมานะ ตายซะ ลุงจะเล่าเรื่องแม่ของเธอให้ฟัง
มันเป็นยังไงคะ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ แม่เธอไปทำอะไรกับคนอื่นแล้วก็คลอดเธอออกมา เลี้ยงจนโตและค่อยจ่ายเงิน วันนี้ฉันจะพาเธอไปอยู่ด้วย นี่นวลฉันเอาเงินให้เธอแล้ว งั้นฉันเอาอีพนอไปอยู่ด้วยแล้วนะ
แม่จำเป็นต้องเอานะลูก
มานี่มานี่ ถ้าเธอไม่มาเธอตายแน่ ลุกขึ้นมาอย่าอ่อนแอดิ ใครอยู่ด้านหลังกูวะ
ไปตายซะ
อีนวล
คิดถึงกูมากไม่ใช่เหรอ อีจิ๊บ มันยังไม่จบหรอกนะ มันแค่เริ่มต้น